สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป ไทยแน่เล่าน้ำครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนู น้ำพริกไข่หรือว่าป่นไข่ครับผมภาษาอีสานก็เรียกว่าป่นไข่ครับ นี่ครับไข่ครับผม ไข่แล้วก็ ต้นหอม ชีไทยแล้วก็ พริก ทอดแล้วแต่ครับผมอันนี้น้ำปลาร้าต้มนะครับ ครับพี่น้อง ไข่3หน่วยเฮากับสิใส่ อันนี้4หน่วยครับ แล้วเรามาตักกันเลย ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ใช่เลยนะ
ถ้าเป็นนั่นเนี่ยมันกี่โอ้ เป็น
พริกใส่อีกก้อน2หน่วยยานมันบ่เนี่ย ต่อมาครับ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันได้ครับพี่น้อง เราจะใส่ น้ำปลาครับผม อันนี้ชูรสครับผม น้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าครับพี่น้อง อันนี้ ต้นหอม ชีไทยครับ เทลงไปเลย เผ็ดอยู่ครับ แล้วนะครับเข้ากับชิตักเลย เขาเรียกว่าป่นไข่ พริกไข่ ตักแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินนะครับพี่น้อง แล้วแหละครับพี่น้อง ป่นไข่ครับ แล้วต่อไปนี้เราก็จะไปกินกันนะครับโอเคครับ ป่นไข่ครับพี่น้องแล้วเลยมา ป่นไข่
พอแล้วแมวสามแล้ว
เนื้อทอด ปลาครับปลาพักครับ ผักหอม กินเองนะ
แต่ว่ากองคอยเราก็ต้องมีกองชีก็ชี
มา กินข้าวแล้วบ่อย โอ้เผ็ด ปลาเนี่ย เนื้อหนังไก่ พรเชียงมาลงเด้อ พรเชียงมาลงนะ เอายังเท่า
เขาไปมันตก
ผักน้ำ เอามาปลูกอยู่โคก
ใครชอบกินน้ำโค้กอะไรนี่ เขาหายน้ำโค้ก
โคกปลอม
นี่เด็ก โค้กปลอมแล้วก็ไม่เอา
ฮะ ปลอมไหมเหรอ
เอาของประเทศนอก ได้บ่ ได้บ่